สวัสดีครับจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนจิบมาดู สูตร เต็มล่างนะครับกะมาเบิงว่า เฮา พลาดตัวใดนะครับ สำหรับชุดล่างนะครับ ชุดล่างของ อาจารย์นครเพ็ญนะครับ หลักสิบอาจารย์นครเพ็ญให้ศูนย์ตลอดนะครับ เด่นที่ศูนย์นะครับศูนย์กับเจ็ด แต่งวดนี้ก็ก็งามนะครับแต่ว่าหังนี่ หลักล่างเข้าไปบ่ถึงนะครับคือว่าเข้าไปบ่ถึงคือว่าเข้ามีแค่ แค่เจ็ดนะครับ มีแค่เจ็ดนะครับ เก้าไปมาอยู่หลักสิบซะนะครับมันก็เลยไปบ่ถึงนะครับ ไปบ่ถึงนะครับ ชุดมันเลยก็ มันเลยไปไปไม่ถึงดวงดาวนะครับ แต่งวดนี้งามเลยครับงวดนี้ นี่ครับ ชุด งวดเมื่อกี้ก็ได้ศูนย์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ถึงนะครับนี่ตัวนี้ ตัวลง YouTube นี่ถึงนะครับ ตัวลงอ่า คลิปเลี้ยวนี่ถึงนะครับศูนย์เก้านะครับถึงเลยนะครับ อ่า แต่งวดนี้บัดนี้นี่งวดนี้งวดนี้ได้แปดนะครับได้แปดกับสาม แต่ว่าชุดคู่เงินนี่สีสีมีหลักนี่สีมีสีมีหกนะครับถ้าเป็นชุดคู่เงินนะ งวดนี้อาจารย์นครเพ็ญจะเอาชุดคู่เงินลงเลยนะครับเพราะว่ามีสามหกแปดนะครับ ตัวนี้นะครับแต่นี้ก็การแต่ตัวนี้ก็ชนมาแปดแล้ว มาในชุดคู่เงินนี่ หลักหน่วยนี่อาจารย์นครเพ็ญจะเฮ็ดคู่ขี้นะครับ คู่ขี้นี่สิเข้าอีกตัวนึงคือมีสามอยู่นี่นะครับมีสามอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งกันนะครับ ชุดคู่เงินงวดนี้สิบ่เอาหลายนะครับเอาชุดคู่เงินแล้วก็จับแต้มให้เลยนะครับ แต้มงวดบางนึงแต้มก็มาดีนะครับแต้มมามางามนะครับ อันนี้คือตัวพลาดนะครับ นี่ครับสี่หางอันตรายนี่ ไปมันไปบ่ถึงนะครับ ไปบ่ถึง กับศูนย์เห็นว่ามีแค่ศูนย์เจ็ดนะครับ มีแค่ศูนย์เจ็ด ตัวนี้ก็สาม สามมีแต่มันเป็นต้องลดตัวหนึ่งคือสามหกนะครับ งวดนี้เลขบนก็งามนะครับงวดนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือมาเอาตัวล่างก่อนทำตัวล่างก่อนนะครับ นี่ครับหลักหลัก หลักเนี่ยเฮาเฮาเฮาบ่มีหกนะครับ ชุดบนนะครับเฮาบ่มีหก นะครับ มาเบิ่งกัน ในชุด อันนี้คือมันผิดพลาด งวดนี้นะครับ งวดนี้ของอาจารย์นครเพ็ญนี่ให้ที่ให้จะให้คุดชุดคู่เงินชุดเดียวเลย แล้วก็จับคู่เลยครับ ชุดคู่เงิน ชุดคู่เงินนี่ใช่ไหมชุดคู่เงินหลอกคัดลอกออกมาครับ งวดนี้ชนหลายดีเด้ แต้มก็ชนนะครับแต้มก็ชน เอาชุดคู่เงิน นี่ครับชุดคู่เงินอาจารย์นครเพ็ญนี่คัดลอกมานะครับ ชุดคู่เงินนี่ครับ ชุดคู่เงิน เห็นบ่ครับนี่ งวดเมื่อกี้นี่ศูนย์นะครับ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนี่ครับมันจะถึงนะครับ มันจะถึงเลยนะครับชุดคู่เงิน งวดนี้ หลักสิบนะครับได้สามหกแปดนะครับนี่คือหลักสิบนะครับ หลักหน่วยเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะครับ หลักหน่วย มันจะเป็นคู่คี่ตลอดเด้อของอาจารย์นครเพ็ญเด้อ มันจะเป็นสูตรคู่คี่ตลอดนะครับเป็นคู่คี่เลยหลักหน่วย หลักสิบนี่มันจะผสมในจักหน่อยแต่ว่าเราก็จับเด่นนะครับจับตัวเด่นมานะครับ นี่ครับงวดเมื่อกี้นี่ก็ศูนย์เก้าเต็มๆนะครับ คือว่าเฮ็ดไว้แล้วนะครับ บานมาเบิ่งแต้ม อันนี้คือ เลขตัวเดียวนะครับชนที่เลขแปดเรื่องวันนี้ครับ เด่นนั้นเป็น ชุดเด่นนะครับ ชนที่เลขแปด งวดเมื่อกี้นี่มาแต่จุดนี้แต่ว่างวดนี้มาหาบอติดนะครับแต่ มาผิดงวดนี้แต่งวดนี้ได้แปด ชนที่เลขแปดหลายสูตรชนแปดนะครับ ชนที่เลขแปด หลายสูตรอยู่สิบล่าง นี่ครับสิบล่างชนแล้วมานะครับ สิบล่างชนแล้วมานะครับมีสี่แปดเก้าศูนย์นะครับมาจากหลักสิบนะครับนะ แต่มันหลายตัวเขาก็จับก็ได้คือว่า เขาก็จับก็ได้ครับมันมาหลายตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ ตัวนี้คือหลักสิบนะครับ หลักสิบ งวดบางหนึ่งนี่ห้ากับศูนย์มา ห้ากับศูนย์เนี่ย แต้มเนี่ย แต้มงวดที่ผ่านมามันได้แต้มเก้านะครับนี่คือแต้มเก้า ศูนย์เก้านะครับ งวดนี้หลักสิบสามกับแปดนะครับแต้มหนึ่ง สี่เก้านะครับ อยู่ในนี้ ถ้าเป็นแต้มหนึ่งก็คือสามแปด แปดสามนะครับ ถ้าเป็นแต้มสี่ก็คือสามหนึ่ง นะครับ สามหนึ่งเอ่อ แปด หกนะครับถ้าเป็นแต้มเก้าก็คือสามหกแปดหนึ่งนะครับ อันนี้คือแต้มแต้มที่เสียมาในงวดนี้นะครับ อันนี้มา มันจะเข่า ทุกนั่นนะครับอันนี้คือแต้มแต้มรวม กับเด่นหลักสิบนะครับ เป็นแต้มรวมกับเด่นหลักสิบนะครับ อ่ะแล้วก็มาเปิดเบิ้งเลย นี่นะครับโสมนานะครับ เหตุมาแล้วนะครับ คือว่าเอาหลายชุดนะครับเอาชุดคู่เงินลงเลยนะครับงวดนี้สิบล่าง หลักสิบ สามหกแปดนะครับหลักหน่วยเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะครับ หลักหน่วย เด่นหลักสิบที่สามกับแปดนะครับเด่นหลักสิบ หลักสิบล่างนะครับเนี่ย จะให้ความหมายที่เลขแปด หลายกว่านะครับ อันนี้ชุดรอง จับคู่กับมาได้สามเจ็ดสามเก้าสามหนึ่งสามสาม หกเจ็ด หกเก้าหกหนึ่งหกสาม แปดเจ็ดแปดเก้าแปดหนึ่งแปดสามนะครับ มักชุดใดจัดชุดนั่นนะครับ แต่ว่าถ้าอาจารย์นครเพ็ญให้นี้ ชุดเด่นมาเลยนี่ก็คือ ให้ แปด เจ็ด เข้าแต้มคือ แปด สามนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ชุดเด่น แต่ว่าหางถ้าเขาซี่หางอันตรายนี่ สิจัดตัวใดตัวหนึ่งมาเป็นตัวห้อย บอนะครับ ถ้าเป็นซี่หางอันตรายก็คือต้อง สิห้อยบนหรือห้อยล่าง อันนี้งวดนี้คือว่าห้อยล่าง แต่ว่ามันก็ยังบ่ถึงนะครับ อันนี้คือว่าห้อยล่าง หรือว่าจีห้อยบนบ่รู้ต้องเบิ่งไปหลายๆก่อนนะครับ อันนี้คือชุดล่างนะครับ นี่คือเป็นชุดล่างนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ไล่เลยนะครับ รับรองว่าหวยดังนี่ถ้าบ่มีแปดก็ต้องมีสามงวดนี้นะครับ หวยดังอาจารย์ดังสิปล่อยนี่ถ้าบ่ปล่อยแปดก็ปล่อยสามนะครับ สิหาซื้อยากทันทีนะครับ เอาเพียงไร เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วนะครับ อันนี้คือชุดล่างนะครับ แต้ม แต้มเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาคัดแต้มให้อีกตัวหนึงว่าตัวเด่นอีกตัวหนึงสิเป็นตัวใดนะครับ แต่ว่าที่แน่นี่คือ อาจารย์นครเพ็ญเอาให้ตัวนี้นะครับ อันนี้คือชุดล่างนะครับ อ่ะเพียงไร เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับท้ายนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ท้ายนี้ก็ ขอให้อาจารย์ เอฟ ซี โชคดี สวัสดีครับ